สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับพลายแบงค์ แฟมิลี่ นะคะ วันนี้รู้สึกว่าแบงค์จะได้อาบน้ำแล้ว <laughs> หลังจากที่ตกมันมาไม่ถึงเดือนนะคะ รอบนี้ ประมาณกี่อาทิตย์พ่อ สามอาทิตย์เนาะ
เนี่ย
เกือบเดือนนะคะ สามอาทิตย์
สวัสดีครับ สวัสดีงาม
แบงค์สวัสดีครับยังลูก
ๆบ่ว่างครับถูอยู่
ไหน กำลังถูอยู่ <laughs> ชอบนะคะ ชอบได้ถูต้นไม้ วันนี้พ่อจับอาบน้ำแล้ววันนี้
เนี่ยถูสองชั่วโมงอะไรนี่บ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่
<laughs> ถูนานๆหน่อยเพราะว่าไม่ได้อาบน้ำ โอ้โหสามอาทิตย์แล้ว
คันโตแห้ง
โอ้ย สนุกเลยเนาะ ชอบ ชอบมากนะคะ แบงค์นี่ถูต้นไม้นี่ เอาถูเลยลูกเต็มที่เลย แบงค์ไม่ได้อาบน้ำมาสามอาทิตย์แล้วครับ ขอถูหน่อยครับ
ถอยมา
<laughs>
ไอ้ใส่นะ มานี่
อาการตกมันนะคะ
มา
ก็ถือว่าหายเป็นปกติแล้วนะคะ สำหรับรอบนี้ ไม่นาน สามอาทิตย์นะคะ สามอาทิตย์
แบงกลัวไม่ได้ไปแห่กฐิน
<laughs> กลัวไม่ได้ไปงานเหรอลูก ดีแล้วนะคะ ที่ ที่หายเร็วหน่อย เพราะว่าเดือนหน้านี้รับงานกฐินไว้นะคะ จะไป ไปแห่บุญกฐินเนาะลูกเนาะอ่า ถูเลยให้เต็มที่เลย เดี๋ยวต้นไม้หักนะลูกเบาๆ เบาๆด้วย เดี๋ยวต้นไม้หัก <laughs> นู่นป้าเบนอยู่ทางนู้นนะคะ ป้าเบนอาบน้ำเสร็จแล้ว ไปเล่นดินต่อ ฝุ่นไงง่องเลยนะคะ เล่นดินไงง่องเลยป้าเบน อ้าวแบงค์เอาเต็มที่เลยลูก โอ้โห ดูจะคันมาก <laughs> เก็บกดมาสามอาทิตย์แล้วนะ ไม่ ไม่ได้อาบน้ำ ไม่ได้ถูต้นไม้ <laughs>
มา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  มาถอยมา
เอา เอา คัน คัน
มาถอยมา มาเบนมา
โอ้โห
ถอย
หน้าเป็นสีทองเลยหน้า <laughs> อาบน้ำแล้วหน้าเป็นสีทองเลยนะคะ
มาเร็ว
หน้าด่างแล้ว ดีๆลูกเดี๋ยวล้มนะ
โอ้ย
เดี๋ยวลื่นล้มนะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่ม เริ่มเย็นๆแล้วนะคะ ยังไม่ถึงกับหนาวนะคะ แต่ว่าเย็นๆ เหมือนลมหนาวจะ จะ จะมาแล้ว <laughs> ดูประมาณเหมือนเดือนหน้านะคะ ว่าจะ จะหนาวหรือเปล่า โอ้โห ยกขา <laughs> เอาถูให้ครบ เอาให้ครบทุกขาเลย
มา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  มา มาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับแม่แม่ก่อนลูกสวัสดีคร
สวยๆย่อด้วยกำลัง
บ ครับ
ลงอีกกำย่อลง
<laughs> แบงค์หายแล้วครับ แบงค์หายตกมันแล้ว ปิดบ่อน้ำมันแล้ว นี่นะคะ ตรงรอยคราบน้ำมันนะคะ ตรงข้างแก้มนะคะ น้ำมันจะกัดแก้มแบบเป็นสีขาวเลยนะคะ
ไปไหนมังกร อืม
หน้าด่างแล้ว เป็นหนุ่มหน้าด่างแล้ว
หางหางหาง
โอ้ยหางหลุดหมดแล้วมั้งนั่น ตีแรงขนาดนั้น เอาเอา <laughs> เบาๆ เดี๋ยวต้นไม้หัก <chuckles>
ไป มา ออกมาเร็ว โอ้
อ้าว เดินหน่อยลูกเดินหน่อย
นิ่ง โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปโชว์ตัว
อาบน้ำสดชื่นแล
ย้กขาเฮ้ย
ว
เอา
อุ๊ย ทำไมขนเป็นสีทองๆข้างบน
สีเหลือบ
<chuckles>
ถอยมา นี่ เดินมา มา
จะเอาอะไร จะเอาอะไร
มา หมุนมาหมุนมาหมุนมา หมุนมา
ก่อนปิดน้ำให้หน่อย
ปิดน้ำหน่อยมังกร ฮะ นี่ฟังแล้ว ถามทำไม มา เอา
สับปะรดลูก หอบสับปะรดไปกินเร็ว นี่นะคะ เป็นสับปะรดนะคะ
มา ออก
สับปะรดรอบนี้ก็
ออกเลย
อ่า ได้รับความเมตตานะคะ จากพี่ๆนะคะ
โอ้ไปไหน
โอ้โห เอาไปเยอะแท้ <chuckles> จะกินหมดไหม
มา มา
อย่าให้หกนะลูก เอาไปเอาไป
ยังไม่ได้ถอดขาหน้าเลยครับเดี๋ยว
ไปเลย อย่าให้หก อย่าให้หก
บอกยังไม่ทันถอดนะครับยัง ต้อง save ไปก่อน
หกหมดแล้ว โอ้ยังคันอยู่
มาฮะ
ยังคันอยู่
โอ้มา
หกหมดแล้ว
มานี่มา
นาน ตกหมดแล้วบัดนี้
มา มา มานี่มา
จางไปเร็ว จางไปเร็ว มันต้อง มันต้องไปหาปลาเบ้น มันต้องไปหาปลาเบ้น
มา
เอาไว้กินของตัวเองน่ะ ไม่ต้องเอาไปเผื่อปลาเบ้น ปลาเบ้นลูก
มา
นี่ บุ้ม
ขั้นกับจะขั้นแห้งโอ้ดหนอโอ้ย
โอ้ย <laughs> ทำไมจะคันขนาดนั้น <laughs> โอ้ โอ้ย
ลุกมา ลุก
ช่วงนี้ยุงก็ เริ่มมาแล้วนะคะ ช่วง ช่วงหน้าที่เขาจะเริ่มเกี่ยวข้าวเนี่ยยุงจะ จะเยอะๆหน่อย แต่กลางคืนก็ก่อไฟไล่ยุงให้อยู่ โอ้ย ทำไมเจ้าอ้วนแท้แบงค์ <laughs> ตกมันรอบนี้ทำไมอ้วนแท้ ฮะ ตกมันรอบนี้ไม่ผอมนะคะ อ้วน อ้วนกลับคืนมาแล้ว
มาแบงค์ขอบคุณครับมันบ๊ายบายยัง บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย
อ่ะสวัสดีค่ะแม่แม่กันลูก บ๊ายบายครับ
จ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอคลิปหน้านะคะ